ดอยบินเลย
โลมันอยู่ล่างอะ
เฮ้ยเอาว่ะโหดไหมเฮ้ยโหดเกินเฮ้ยโหดเกิน
อุ้ยมันแรงจังอะไรวะเอ้ยเอ้ยโอเซโอเซ
เฮ้ยโหดเกิน
พี่โดยาพุ่งนะ
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วเล่นเป็นน้องเล่นเป็นเฮ้ย
ครับพี่
วันเดอร์ใช้ติดไปแล้ว
โอ้โห
อุ้ยโคตรแรงเลยเฮียอะไรอะ
เฮีย อะไรอ่ะไปอยู่ไหนมาแรงขนาดนี้
เฮ้ยเล่นอย่างนี้ไม่มีใครเล่นด้วยนะ
เฮ้ยเราเจอเดอะเป็ดวะน่าใช่นะน่าจะตัวจริงนะคิดว่าน่าใช่ตัวปลอมหรอชื่อนี้
ก็จริงมันเนี่ย ถ้าเราแพ้เราโดนลงคลิปนะพี่
อ๋อถ้าแพ้โดนคิว
อุ้ย
เป็นไปได้
แย่แล้วอุ้ยฟอร์เรนมาถูกตาซะด้วย
ไม่เป็นไปได้อะโดนลงชัวร์บอกเลย
โดนลงชัวร์ใช่เล่นสดๆด้วยกู
แย่ละ
เล่น Zata ในรอบหลายปีอ่ะมอสก็
แย่แล้ว
เ
ไว้ใจได้
ลายเพื่อน
ดี๋ยวว่าจะยิงให้เขาไม่ได้คลิปเองพี่
กับฟอร์เรนในรอบหลายปี เฮ้ยจัดไปวะฝากด้วย
ขอบคุณโดนัทนะ 35 ดวงของครับ
แต่มันตัวมันโดนกูหมดเอ้ยกูโดนมันหมดเลยนะเนี่ย
เฮ้ยผมเลยล่างคุณสานิทคุณไปออฟดิ
เฮ้ยไม่โดน เฮ้ยใจเย็นใจเย็นกับพี่ชายหน่อย
ลงมาวางงานมาครับเนี่ย
เอ้ยมึงอย่าไปว่าเขาไอ้เครียดเราง้อเขามาเล่น
<laughs>
ว่า
เดโดคนดังเซเลบริตี้เชี่ยมีคนทักมีคนทาย
ไปกด auto ไปเข้าคนมันนะออกแล้วเข้าคนอยู่แล้วนี่
เฮ้ยตอนนี้อย่าเอา first blood นะขอร้องละ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยดอยช่วยมันหน่อย ขอตัวนี้ตัวหนึ่งครับเวลสอง
โลมันอยู่ไหนอะโลมันลงมาแล้วใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันเอ้ยอยู่นี่อยู่นี่
ล่าสุดคือ
อุ้ย
เดินมอส
กูตาย อุ้ยมันดึงเข้ามาก่อน
อยู่มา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 อยู่
โลให้อยู่
บามาช่วยหน่อยวะ
วิ่งมาอยู่ครับพี่
มันจะตายมันจะตายฟิกแล้ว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 ใครเลยอ่ะยี่ double kill double kill double kill เอาจัดไปเฮ้ยขอบคุณเซเลสติน่า
โอ้ม
ขอบคุณมากครับจัดไปเลยละกัน
จะไปไหนขวาไหมมอสมอสขวาโฉมเข้าไปดีกว่าปะ ไปดิมาละนะ
ยังไม่สี่ว่าขาด
ปาด
โอ้
มอสลำ
อุ้ยมันไปเข้าตัวนู้นอีกแล้ว
สโลว์สโลว์
ไม่มันไปแทงอีกตัวเฉย
สี่แล้วสี่แล้ว มันสี่ป่ะแพนด้าแพนด้าก็สี่
ข้างล่างแรกกันวะ ดอยสี่ปะ
สี่สี่สี่บินได้บินได้ แต่ไม่รู้บินตรงมันโอเคมอสโดน
เฮ้ยมันเอามอส
โอ้โหแล้วกูก็วางซะห้าวเลยหรือมันต้องตั้งใกล้สุดวะฟอร์เรน
ฟรีเลยกรู
ไม่เกี่ยวหรอกนี่นะ
15 วิคูดาเตะ
กดไม้ไม่ติดเลือดเลือดดี
บีดีวีเดต
วันเดอร์มันจะลงล่างนะเมื่อกี้
เฮ้ยมันเข้าบูแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
ไปดิไปดิ
ใช่ใช่ใช่
สวยมึงตายโอเค
Solo queue
เฮ้ย
ได้อันนี้ของจริงการันตีให้ <laughs> จะ solo buff ด้วยเหรอมอส
เฮ้ยมอส
ตีร้องให้เดี๋ยวโอมาพอดี
มันก็จะ solo buff ด้วย
ดีถ้าไม่ทักนะยาวเมื่อกี้ดีนะมีคนทักให้เฮ้ย อ้างไปเวว่าตัวเลนเวทไปแล้วได้ด้วยไงเมื่อกี้
<laughs> ได้บินโดนได้บินโดน
เมื่อกี้ถ้าดอยไม่ทักนะ
มอสไม่ต้องตายแล้วมอส
มันอยู่ในญาติ
โอเคตาย solo queue ไม่เกี่ยวกับมอสอันนี้แค่เรียกเฉย
<laughs> แหมโกงเอาเครดิตซะด้วย
เอ้ยให้มันจุกเข้ามาได้นะ ว่ายืนแหลมดิว่ายืนแหลมดิว่ายืนแหลมดิโอเคมันเข้าไปหามึงละ
มันไม่แรงขนาดนั้น
เฮีย เพื่อ เฮ้
มึงจะลาดกูอีกเนาะ
ไม่ผมต้องยิงดิไม่ยิงผมก็ตายดิ
ข้างบนเขาแค้นข้างบนเขาหลุด
อุ้ยดอกไม่โดน เหี้ยดอกไม่โดน ดูไตเลย ไปด้วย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 
ลอยบินเลย
โลมันอยู่ล่างอะ
น่าจะจนแบบจัดๆมันน่าจนแบบจัดๆ
อุ้ยเดี๋ยวเบิ้ลเธอไปเล่นไปแล้ว อุ้ยเชี่ยแม่งเดินออก
แต่ตัวเรนจะอ้อมมาฟาร์มนี้แล้วกันบนต่อใช่ไหม
นั่นน่ะอย่าทำหนูอย่าทำหนูอย่าทำหนู
มาทำไมข้างล่าง
ตายวันเดอ ร์ติดไปแล้วนะวันเดอร์ติดไปแล้ว
เอ้ยลำอย่างเอ้ยโหย
ทุเรียนอยู่กลาง
ลำเป็นนะอันนี้ไม่ได้ลำเป็นนะลำมั่วอันนี้
จะมาทำล่างวะ
แต่ว่า
พี่ดอย
มาไหม
จัดไป จัดไป
พี่โอมาเด็ก
น้ำแข็งโอ้ละก่อน โอ้ละก่อน เกือบ
อย่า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 มอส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 
ไม่
มาอยู่มาอยู่มาช่วยอยู่มาช่วยอยู่
30 18 นาฬิกามอส18 นาฬิกาโอเค
อุ้ยเรียบร้อยไปเกิดแน่นอน
โอ้โดน
ยังไงอมอสยังไงโอเคดอกทะลุตัว
เฮ้ยมัน
<laughs> มันพุ่งสวน
แดนสวนดอก การป้องกันที่สุดคือการโจมตีครับ
เจ็บพอๆกับ F1 เลยโอ้ยนินอันนี้แรงนะดาบพี่แรงอยู่นะเนี่ย
<laughs>
สเต็ปพอๆกับ F1 เลยเขาว่า ที่ตัวฟรีเอาเลสกูอีกแล้วไอ้เหี้ย
นั่นแหละ
ตัวฮาวงการ ROV
พี่เอาดิเอาเดี๋ยวเป็ดดิพี่
ทำไมเขาเคลียร์คีย์เหมือนกันนะเขามีป้อมแล้วนะ
นี่หมอ
ไม่ถึงว่ะไม่กี่มอสนี่อันติข้ามมาฟิกเกอร์ข้ามมาด้วยนะไม่ถึง
ตายหมดอย่างนี้
นั่นน่ะ เฮ้ยเอาว่ะโหดไปเฮ้ยโหดเกินเฮ้ยโหดเกิน
อุ้ยมันแรงจังอะไรวะเอ้ยเอ้ยโอเซโอเซ
เฮ้ยโหดเกิน
โอเซอย่างงี้โอเซได้อยู่ ยิงยิงดิมันไม่มีอันติยิงไปมันไม่มีอันติ เออ
คอมโบเน้น
โอ้โหจะ
เอ้ย
เฮ้ยตัวเล่น
พี่เอาวะเอาวะ
ได้มาดิ
ได้ โอ้ไม่ต้องถึงเลยมั้ง
1 2เหลือทีเดียว
ไม่อยู่ในระยะกันโดนยิง ว่าเจ็บไปยัง
ยัง
เฮ้ย
นั่นแน่นำสุดซะด้วยคน้นี้
เย โทษ
<laughs> ลำโทษตัว
ไม่แหลกๆเฉยเลยเมื่อกี้ว่าจะหยุดลำ
ไม่เอาคำขอโทษได้ไหมเอาเป็นคำที่แบบหยุดตีอ่ะ
พี่ดอยใส่เดอะเป็ดหน่อยพี่
<laughs> จะเอาลาวิวไปไหนอะ มันไม่มามันวุ้น
ลาวิวหนักๆลาวิวหนักๆออมแล้วพี่รู้ตัวแล้วอย่างเงี้ย
ตาดอย
ฟอร์เรนมือใหม่ ฟอร์เรนมือหนึ่งอีกมือหนึ่งขาดไอ้เหี้ยถ้าลำสองมือทำโดนกว่านี้ <laughs> ยังไงโอ้
อุ้ยโอ้โดนยก
ไหว
อุ้ยแบบนี้โดนยกไปแล้วไอ้เชี่ย
นี่ฉันนี่ไงเออไหวกลับมาตีได้หมดกลับมาตีได้หมด
ไม่ได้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 แล้ว
skill หมด skill หมดเฮ้ย skill หมดแล้ว skill นี่ดอยเล่นให้ดอยเล่นให้
มันมีข้างหลังนั่นน่ะมันมีข้างหลังไงมันมีข้างหลังดอส
โอ้
อ๋อโอเค
เฮ้ย ไปปะ
ดอย
โอ้เฮียโอ้โหคุณเหลือขีดเดียวเองเหรอ
เอาวะ
ไม่ใช่ว่าเลือด
ว่าโดนโดดให้ดิมา
รีเลือดไปอย่างนั้นนะ
จัดไป
เชี่ยให้มาว่ะ
ตีป้อมอยู่ตีป้อมอยู่ตายพี่ดอย
กูตายอย่างงี้กูตาย
โอ้มันฟิกกันฟิกพลาด
ตาย
โอเคเชี่ยดีนะมันไม่เลือกกูถ้ามันเลือกกูกูตายไปแล้ว มาร้องเพลงฟอร์เรนนี่มอส
เพลงอะไรวะ
ตอนลำอ่ะตอนลำแล้วก็ร้องไปด้วยดิเพลงฟอร์เรนอ่ะ
ดิกดำดุย
เด็กดำดุย จะอย่างเดียวหมาเหย่
<laughs> ได้สำเนียงมันก็ได้อยู่นะเมื่อกี้
เฮีย อะไรกันครับเนี่ย โอ้โอ้โอ้
โอเคกูตายเจอกันเพื่อน
ทำไม่โหดเพราะโสดชัวร์เฮ้ยเฮีย
เหี้ยได้
ก็คำลงได้อยู่นะ
โอ้คำลง
นี่ต้องคานเข้ามาหา อะไรวะน่ะเองก็รีบ
อะไรนะลำไม่โหดเพราะโสดเหรอ
เออเราไม่โหดเพราะโสดเนี่ยต้องบอกอย่างงี้
เออ เหงาจริงแหละกูเชื่อแล้ว
ไอ้เหี้ยมันไม่ตายจริงเหรอ ไอ้เหี้ยอะไรวะน่ะ
ตายอีก
เฮ้ย
จะเกิด
นี่มามึงมาเดินเล่นปะเนี่ย
ตาย
มึงมายิงช่วยเขาว่าทีเดียวเอง
มันยิงไม่ถึงเว้ยถึงยิงไปแล้วพี่
ฮันเตอร์ไม่ตายได้ไงวะเนี่ยบินอย่างคมเมื่อกี้
มึงเอาแม่งคืนดิน้องเพื่อนเอาแม่งดิ เอาแม่งคืนดิเออนั่นแหละเอาแม่งคืนเออกูช่วยไม่ได้นะกูไม่มีเลือด
ไปจัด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 ไปลำแม่งจริงโอ้ยเชี่ยกูนิ่มจังวะเอ้าตายคู่เลย
โอ้ยอ่ะ
เชี่ยมันแรงจังวะ
เหี้ยไปเป็นแพ้นะเนี่ยเอาดีๆ
เอาไงโอ้เอาไปละ
ดอยยังไงดอย
ดอย
พี่โดอยาพุ่งนะ
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วเล่นเป็นน้องเล่นเป็นเฮ้ย
ลาวิว
ได้ประมวลได้ประ บอลได้บอลได้บอลได้
เนี่ยมึงดูตัวเด็ดตัวคอเกมกูมึงดูดิข้างบนเนี่ยสปิดอยู่เนี่ย013อะสกอร์
โอ้โหนัดละพันไอ้เหี้ย
มันลงล่าง
เออเหี้ยพลิกไม่ทันนี่จะบินกลับไปได้ละ
สู้ไม่ไหวว่ะ
เจ็บนะวันเดอร์
อุ้ยเดี๋ยวว่ะ โรนเดอร์มันจะพุ่งอย่างเดียวเลยอะ โซโลคิวใต้ป้อม
ขึ้นกลางหน่อยขึ้นกลางหน่อย มีสองตัว
พร้อมพร้อมพร้อม พร้อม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 น้องเคยเห็นพ่อหรือเปล่า
พร้อมคืออะไร
แตก
โอ้ยยังไปดอกไปอยู่ตรงนั้นวะทำไมกูไปแทงตัวอีกตัวหนึ่ง
ว้าไหวว้าว้าไหวไม่ไหวว้าไม่ใช่ไหวไม่ใช่ไหวพูดผิด
โอ้ยเอ้ย
ไม่ไหว
นี่จะไหวกัน
วันเดอร์แชนติดไปแล้ว โอ้โหโคตรแรงเลยเหี้ย
โอ้ เหี้ย
อะไรอะ
อะไรอ่ะไปอยู่ไหนมาแรงขนาดนี้
เฮ้ย เล่นอย่างนี้ไม่มีใครเล่นด้วยนะ
อะไรวะนะ
ร้องเลยนะชอบเมื่อกี้
คนแรง
เฮ้ยมันแรงเวอร์จังวะโอ้โห
เอาซอลิงบวกจอเวทไงจอเต็มไง
อ๋อมันเจาะมันโดนเพียวๆเลยป่ะแบบเกาะเวทเขาศูนย์เลยอะ
เพียวๆเลยเมื่อกี้ แล้วมันเหยียบเมื่อกี้เหยียบโดนเนี่ย
เกาะติดลบด้วยป่ะมันเกมนี้มัน
ไม่ติดลบ
ติดลบด้วยป่ะ
แต่ว่ามันเป็นศูนย์ไงมันก็เข้าเต็มร้อย งั้นแหละ
จริง
จริงตอนนี้โหดจริง
แต่ถ้าไปออกสตาร์นูก็ไม่สามารถทำแบบนี้ได้ถูกป่ะ
ใช่แต่ก็ตีแทงไม่เข้าเหมือนกัน
มันออกล้างได้ไหมเพื่อน อ๋อลืมไปตัวสกิลอันติมอนไม่ต้องมีล้างไงล้างอยู่แล้วใช่ไหม
ขึ้นล่างนะวะ บนดีกว่าขึ้นบนดีกว่ามา
สองอันทำมาให้ละ
เห็นใจง่ายจังวะ
<laughs>
เหี้ยเมื่อกี้กูเดินล่างลงไปแล้วกูตายนี่ทำยังไงใครรับผิดชอบกูเนี่ย
ด้าตาย
ตัวเล็กก็เกือบตาย ที่เกือบตายจริง
ตอนนี้มึงเข้าไปโชว์มันดิเพื่อน
เจ็บ
อุ้ยไปแล
ไหว้
ว เราจะได้เล่น
เจ็บ
โดนยก
ตาย
เฮ้ย กดเจ็บ แล้วคานที่โชว์แล้วคานที่ตี
เฮ้ยโอ้แข็งไม่ทันเฮียโดนสะเก็ดเราตก เอาวะเฮียฟิกไปยิงธรรมดาตึง
ไม่ทำอะไรเลยพี่ออโต้อย่างเดียว <laughs> กดจนใจเอาปิก
ก็ตัวใหญ่ฟิกเลยนะ ชัดเจน
โอ้โหยิ่งมีคนคะแนนน้อยกว่ากูอีกแล้วเนี่ยตานี้
กูก็เหมือนกูก็คิดเหมือนกันเลยกูก็คิดเหมือนกันเลยนะ
อะไร
กูก็คิดเหมือนกันนะ
อะไรวะนะ
เหี้ย
ไม่ได้เล่นเลย
ไอ้ยี่มัน มีความ
ลำตายลำตายอยู่เนี้ย
กูก็คิดเหมือนกันว่ากูได้ที่สองได้ไงวะเนี่ย
ครับก็ได้เพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยจะกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะไปคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยนะครับวันนี้ผมก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน